สวัสดีครับเฮียหมาพาล้มโต๊ะมีทัศนฟุตบอลดีๆมาฝากเช่นเคยนะครับวันนี้ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เฮียคัดดีๆคัดเน้นเว้นมาฝาก สี่ คู่เช่นเคยนะครับวันนี้เราไปกันที่ยูโรป้าลีกล้วนๆเลยแล้วกันนะอ่ะสี่คู่นี้มีคู่ไหนมีทีมไหนน่าสนใจกันบ้างนะครับไปติดตามกันเลยนะครับสี่คู่ในค่ำคืนนี้นะครับคู่แรกนะครับเรอัลโซซิดัดพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคู่นี้เตะตอนเที่ยงคืน สี่สิบห้า นาที คู่ที่สองนั้นเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมนะครับพบกับลาซิโอนะครับเที่ยงคืนสี่สิบห้าเช่นเดียวกันนะ คู่ที่สามอาร์เซนอลพบกับ เอฟ ซี ซูริกนะครับคู่นี้ตอนตีสามและคู่สุดท้าย เอ เอส โรม่านะครับพบกับลูโดโกเลสนะครับตอนตีสามเช่นเดียวกันนะครับอ่ะสี่คู่นะครับของยูโรปาลีกนะเกมนี้เดินทางมาถึงนัดสุดท้ายนะครับของรอบแบ่งกลุ่มยูโรปาลีกเลยครับอ่าทีมแชมป์เนี่ยเข้ารอบอัตโนมัตินะแต่ทีมที่ได้อันดับสองของกลุ่มเนี่ยต้องไปเพย์ออฟนะครับอ่ะไปจำแนกแจกแจงทีละคู่กันเลยแล้วกันนะครับไปที่คู่แรกกันเลยนะครับเรอัลโซซิดัดพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคู่นี้ เที่ยงคืน สี่สิบห้า นาทีนะครับเวลาของการแข่งขันนะครับไปดู line up ทั้งสองทีมสักเล็กน้อยครับเรอัลโซซิดัดนะครับเล่น สี่ ห้า หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูยังใช้อเล็กซ์ลาเมโล ขึ้นมาที่กองหลังสี่คนครับใช้ทางด้านของอาริสเอลุสตอนโดนะครับผมยืนกับอ่ายืนกับทางด้านของอีกอร์ซูเบลเดียฮวนปาเชโกนะครับและแบ็กซ้ายใช้เตียโกลิโก้ ขึ้นมาที่มิดฟิลด์กันบ้างนะครับมิดฟิลด์ เล่นห้าคนเลยนะครับริมเส้นฝั่งขวายังใช้ทาเคฟุสะคูโบะนะครับกระชากลากเลื้อยอยู่นะในขณะที่มิดฟิลด์คุมจังหวะเกมสามคนนะครับอ่า เอนเดอร์เกวาราโจนะครับผมอ่ายืนกับทางด้านของอาเซียอีราราเมนดี้อีกหนึ่งคนเป็นมิเกลเมริโนนะครับในขณะที่ริมเส้นฝั่งซ้ายใช้โรเบิร์ตนาวาโร หน้าเป้านะครับใช้ทางด้านของฮวนคาริกาบูลูนะครับผมอ่าถือว่า full team นะครับสำหรับโซเซดัดไปดูแมนยูไนเต็ดกันบ้างครับแมนยูเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูยังใช้ดาบิด เดเคอาร์ ขึ้นมาที่กองหลังสี่คนครับแบ็คขวาใช้เดียโก้ดาโลนะครับผมในขณะที่เซนเตอร์นั้นแฮร์รี่แม็กควายนะครับพร้อมแล้วนะครับลงมายืนคู่กับลิซันโดมาติเนสในขณะที่แบ็คซ้ายนั้นใช้ไทเรลมาลาเซียนะครับยืนก่อนลุคชอบ้างนะครับพักลุคชอบ้างนะ ขึ้นมาที่มิดฟิลด์ครับมิดฟิลด์ยังใช้ตัวหลักอย่างคาเซมิโร่นะครับคุมจังหวะเกมเล่นกับคริสเตียนอีเล็กเซนนะครับในเป็นตัวโหตัวจ่ายค่อนข้างดีเลยนะสำหรับอีเล็กเซนนะฤดูกาลนี้ฟอร์มดีมากๆนะครับขึ้นมาที่เกมลุกนะครับเกมลุกในแผงมิดฟิลด์กันบ้างนะครับริมเส้นฝั่งขวาใช้ทางด้านของมาคัสแรดฟอร์ดนะครับริมเส้นฝั่งซ้ายอาจจะใช้ทางด้านของอเลฮันโดกรานาโชมากนะครับที่ฟอร์มดีมากๆเลยนะอ่าไอหนูดาวรุ่งวัยสิบแปดปีคนนี้นะครับในขณะที่ playmaker ยังใช้บรูโน่แฟร์นันเดสอยู่นะครับหน้าเป้านั้นนัดนี้ไม่ใช่อื่นใช่ไกลครับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับอ่า ไปดูฟอร์มหลังๆของทั้งสองทีมมาสักเล็กน้อยครับอ่าไปดูฟอร์มหลังของเจ้าบ้านกันบ้างแล้วกันกันก่อนแล้วกันนะครับสำหรับโซเซดัดนะอ่าโซเซดัดเนี่ยเล่นมาหกเกมหลังเนี่ยถือว่าฟอร์มก็ถือว่าใช้ได้ประมาณนึงนะชนะสี่เกมแพ้สองเกมนะครับสำหรับโซเซดัดนะหน้าล่าสุดเนี่ยแพ้เรียวเบติสมาศูนย์ประตูต่อสองนะครับแต่ว่าในเกมก่อนหน้านั้นเนี่ยเล่นยูโรปาลีกอ่ะก็สามารถบุกไปชนะโอโมเนลนิโคเซียมาได้สองประตูต่อศูนย์นะครับเหมือนโซเซดัดเนี่ยณตอนนี้โค้งสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มเหมือนมาเน้นถ้วยนี้ยังไงไม่รู้เลยเนาะอ่าในลีกก็เลย สะดุดไปนะครับ ในขณะที่แมนยูนะครับหกเกมหลังสุดเนี่ยถือว่าทำผลงานได้เหนียวแน่นขึ้นนะดีขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับชนะสี่เสมอสองนะไม่แพ้กับใครเลยนะถือว่าทำผลงานใช้ได้นะครับถือว่าทำผลงานดีขึ้นมานะแมนยูเกมล่าสุดในลีกเนี่ยก็ชนะเวสต์แฮมมาหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับในขณะที่ก่อนหน้านั้นเล่นยูโรปาลีกนะก็เปิดบ้านถล่มเอาชนะเชริฟมาได้สามประตูต่อศูนย์นะครับ ก็ถือว่า ฟอร์มดีฟอร์มดีทีเดียวนะครับสำหรับแมนยูนะครับ อ่ะสถิติพบเจอกันนะครับของทั้งสองทีมนะครับคู่นี้เจอกันมาห้าครั้งเนี่ยเป็นทางด้านของ โซเซดัดนะครับชนะได้หนึ่งเกมนะเสมอสองเกมแล้วก็แมนยูนะชนะได้สองเกมนะก็ถือว่าสูสีนะครับสูสีเลยทีเดียวนะครับสำหรับคู่นี้นะสำหรับสถิติทั้งทั้งคู่นะทีนี้ไปดูแฮนดิแคปกันดีกว่าครับแฮนดิแคปคู่นี้น่าสนใจมากๆครับว่าแฮนดิแคปเนี่ยมันมีโอกาสออกได้หลายหน้ามากเลยนะเอาราคาเสมอก็ค่อนข้างมีนะครับแต่ว่าราคาที่เฮียเลือกมาเนี่ยแล้วก็ราคาที่มันน่าจะเป็นราคา standard เลยน่าจะเป็นแมนยูต่อปอนะครับโอ้โหแมนยูต่อปอใส่โซซิดัดน่าสนใจมากๆนะครับในเมื่อแมนยูต่อปอนะครับกับสิ่งที่แมนยูต้องเอาชนะให้ได้นะครับเฮียขอมองว่านัดนี้ แมนยูน่าจะชนะได้นะครับน่าจะบุกไปชนะได้เพราะตอนนี้ทีมลงตัวมากขึ้นแล้วนะครับแล้วก็ ในการที่ปอเนี่ยยังเชื่อว่าแมนยูไม่แพ้ถ้าแมนยูไม่แพ้เนี่ยอยู่ปอเราเสียแค่หูเดียวนะแต่ว่าบุกไปชนะเนี่ย มีโอกาสทำได้นะครับผมแต่ว่าแมนยูชนะ หนึ่งศูนย์ น่ะเฮียว่าน่าจะมีนะแต่ว่าจะชนะ สองศูนย์ เพื่อเป็นแชมป์กลุ่มเนี่ยชนะโดยผลต่างประตูได้เสียเนี่ย ให้เอาชนะโซเซดัดให้ได้เนี่ยก็ ก็ค่อนข้างจะเหนื่อยนะเดี๋ยวเรามาซื้อเม็ดสองกันดีกว่าครับแต่ในเมื่อแฮนดิแคปนะครับมาให้มีแค่เม็ดเดียวนะครับและชนะแฮนดิแคปนะคู่นี้ เฮียขอมองว่าต่อแมนยูไปได้เลยแล้วกันนะครับแมนยูมีโอกาสบุกไปชนะโซเซดัดค่อนข้างสูงนะอ่าคู่แรกฝากไปที่แมนยูแล้วกันนะครับผม ไปดูคู่ที่สองนะครับคู่ที่สองนะครับเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมนะครับพบกับลาซิโอนะครับคู่นี้ตอนเที่ยงคืนสี่สิบห้าเช่นเดียวกันนะครับอ่าไปดู line up ทั้งสองทีมมาสักเล็กน้อยแล้วกันครับเฟเยนูร์ดนะครับเล่น สี่ สาม สาม เช่นเคยนะครับผู้รักษาประตูยังใช้ยุสตินไบโลอยู่นะครับในขณะที่กองหลังสี่คนนั้นแบ็คขวานะครับลูชาเลลเกียเทลาด้านะครับ เซนเตอร์สองคนใช้ทางด้านของเจนอตโทลาโนนะครับยืนกับทางด้านของดาวิดฮันสโคและทางด้านแบ็คซ้ายนะครับเป็นมาร์กอสโลเปส ขึ้นมาที่มิดฟิลด์ทั้งสามคนครับมิดฟิลด์นะครับใช้ทางด้านของ ควินตันทิมเบอร์นะครับยืนกับทางด้านของเซบาสเตียนซูมัสกี้และอีกหนึ่งคนนะครับเป็นอาคุนโคคูอ่า เกมลุกทั้งสามคนนะครับอ่าริมเส้นฝั่งขวาใช้ทางด้านของ จาฮันบักนะครับในขณะที่ริมเส้นฝั่งซ้ายใช้ยาไวโลดิวโลซุนหน้าเป้านะครับยังใช้ของดานิโนดาซิวานะครับอ่าถือว่า full team เลยทีเดียวนะครับสำหรับเฟเยนูร์ดนะอ่าไปดูลาซิโอกันบ้างครับ สี่ สาม สาม เช่นเคยนะครับของลาซิโอนะครับระบบเก่งของเขานะครับผู้รักษาประตูนะครับยังใช้ไอวันโพเฟเดลอยู่นะครับผมอ่าในขณะที่ขึ้นมาที่กองหลังทั้งสี่คนนั้นแบ็คขวานะครับใช้เนธาเนียนชาโลบานะครับอ่าเซนเตอร์สองคนใช้มาริโอกีล่านะครับยืนกับอเลซิโอโรมันโยลีในขณะที่แบ็คซ้ายใช้อดัมมาลูชิส ขึ้นมาที่แผงมิดฟิลด์กันบ้างครับมิดฟิลด์สามคนนะครับถือว่า full team เลยทีเดียวนะครับผมอ่าเซเก้มิเลนโควิดซาวิชนะครับยังอยู่นะครับตัวหลักนะยังอยู่คุมจังหวะ คุมจังหวะเกมให้ทีมอยู่นะครับในขณะที่ อีกคนนั้นเป็นทางด้านของมาคอสอันโตนิโอซิวานะครับแล้วก็อีกหนึ่งคนนะครับผมเป็นโทมัสเบสิกนะครับผมอ่าในขณะที่เกมรุกทั้งสามคนนั้นถือว่า full team เลยทีเดียวนะครับอ่าฟิลิเป้แอนเดอร์สันนะครับก็ยังอยู่นะครับในขณะที่ริมเส้นฝั่งซ้ายเนี่ยมัตเตียซัตคานี่อืมก็ยังอยู่ในขณะที่หน้าเป้าก็ยังใช้ทางด้านของมัตติโออ่าแคนเซเลียนี่นะครับผมก็ถือว่า full team นะถือว่าอันถือว่าตัวผู้เล่นค่อนข้างพร้อมนะครับถือค่อนข้างพร้อมไปดูฟอร์มหลังๆทั้งสองทีมมาสักเล็กน้อยแล้วกันครับอ่าเฟยนูดฟอร์มหลังนะครับหกเกมหลังสุดของเฟยนูดเนี่ยก็ถือว่า กลางๆนะถือว่ากลางๆนะชนะสองเสมอสามแพ้หนึ่งนะครับผมอ่าเกมล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งเล่นอ่า ยูโรปาลีกนะในนัดที่แล้วไปนะครับแต่ว่าเขาก็เพลี่ยงพล้ำให้กับสตวมการ์ดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ในขณะที่ หกเกมหลังเนี่ยของลาซิโอบ้างครับหกเกมหลังของลาซิโอนะครับก็ชนะสามเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับก็ถือว่าทำผลงานที่ค่อนข้างค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะแต่เกมล่าสุดนี้นะครับไปสะดุดนะเปิดบ้านแพ้กับซาแลนิตาน่ามาหนึ่งประตูต่อสามนะครับก็ถือว่า ไปสะดุดซะไปสะดุดซะนี่นะครับผมอ่าคู่นี้นะครับเจอกันมาหนึ่งครั้งนะครับในในในเลกแรกนั่นเองนะครับลาซิโอนะครับเปิดบ้าน ชนะเฟเยนูร์ดได้สี่ประตูต่อสองนะถือว่ากุมความได้เปรียบไว้ก่อนนะครับอืม อ่ะดู ตารางคะแนนของกลุ่มนี้กันหน่อยดีกว่าครับน่าสนใจมากๆว่าคู่นี้อยู่ในกลุ่ม F นะครับ ลาซิโอเป็นจ่าฝูงนะครับมีแปดคะแนนนะครับผมจากห้าเกมนะในขณะที่เฟเยนูร์ดเนี่ยเขาอยู่อันดับสามนะแต่ก็มีห้าคะแนนน่าสนใจทีเดียวน่าสนใจตรงที่คู่นี้นะครับถ้าเฟเยนูร์ดชนะเนี่ยแซงลาซิโอได้นะเพราะว่าประตูได้เสียนะเฟเยนูร์ดเขาดูดีกว่าหน่อยๆด้วยนะถ้าเฟเยนูร์ดชนะจากห้าบวกอีกสามเป็นแปดนะครับไปเท่าลาซิโอเลยนะไปดูแฮนดิแคปกันดีกว่าครับแฮนดิแคปคู่นี้ เสมอเสมอเลยนะครับถือว่าแฮนดิแคป น่าสนใจมากๆครับแฮนดิแคปเสมอเลยอาจจะมีเทปอไปทางด้านฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็น่าสนใจมากๆครับแต่ว่า เฮียเฮียจะมองแบบนี้แล้วกันนะคู่นี้ จากสถิติที่ผ่านมาเนี่ยเฮียมองว่าลาซิโอเนี่ยเหนียวแน่นนะและก็ค่อนข้างแพ้ยากนะครับเล่นปีนี้ค่อนข้างเหนียวแน่นแพ้ยากเลยทีเดียวนะครับถ้าราคาเสมอเสมอเนี่ยเฮียมองไปที่ลาซิโอไม่แพ้นะครับมองในมุมแรกก่อนเลยนะครับลาซิโอไม่แพ้เพราะฉะนั้นถ้าลาซิโอไม่แพ้เนี่ยจะเจอราคาไหนก็แล้วแต่เนี่ยลาซิโอได้เปรียบทั้งนั้นเลยแล้วกันนะครับคู่นี้เฟเยนูร์ดพบกับลาซิโอเนี่ยเฮียขอมองไปที่ลาซิโอทีมเยือนแล้วกันครับลาซิโอทีมเยือนไม่แพ้แน่นอนนะครับแล้วก็มีโอกาสชนะค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับไปดูคู่ที่สามนะครับเป็นคู่ของอาร์เซนอลพบกับ เอฟ ซี ซูริกนะครับคู่นี้เตะตอนตีสามตรงนะครับผมอ่าคู่นี้น่าสนใจทีเดียวนะครับอาร์เซนอลครับจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะอ่าพบกับ เอฟ ซี ซูริกนะไปดู line up กันก่อนแล้วกันครับอาร์เซนอลนะครับ สี่ สาม สาม เช่นเคยนะครับผู้รักษาประตูใช้แอรอนแรมสเดลอยู่นะครับในขณะที่ กองหลังทั้งสี่คนนะครับอ่าแบ็คขวายังใช้ทาเคฮิโร่โทมิยาสึอยู่นะครับแล้วก็เซนเตอร์สองคนนั้น โรเบิร์ตโฮดิงนะครับยืนกับกาเบรียลซานโตสในขณะที่แบ็กซ้ายยังใช้เคียร์แลนเทียนี่อยู่นะครับมิดฟิลด์สามคนนั้นมาตินโอเดนการ์นะครับยืนกับโทมัสปาเตและก็ใช้ทางด้านของอาแบโลกองกา ในขณะที่เกมรุกสามคนนั้นใช้ลิสเนลสันนะครับยืนกับทางด้านของเอ็ดดี้เอ็นเคทีและอีกหนึ่งคนเป็นกาเบียมาตินเนลลี่อ่ะก็ถือว่า เกือบเกือบ full team นะอาจจะมีการ พักบูคาโยซาก้าบ้างนะครับเพราะว่าแบกมาแบกแบกทีมมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับแต่ก็ลองดูนะครับซื้อใจมิเกลอาร์เตต้านะครับว่าอาร์เตต้าเนี่ยจะใช้นักเตะคนไหนนะครับกับนัดนี้บ้างนะ ไปดู line up ของ เอฟ ซี ซูริกกันบ้างครับ เอฟ ซี ซูริกเล่น สาม สี่ หนึ่ง สอง นะครับผู้รักษาประตูใช้ยานิกเบเชอร์ ขึ้นมาที่กองหลังสามคนนะครับกองหลังสามคนใช้ทางด้านของลินดิกเคมเบลลี่นะครับ อ่าแล้วก็ทางด้านของนิโคล่าคาติกแล้วก็ฟิดานอาริติครับผม ขึ้นมาที่มิดฟิลด์กันบ้างครับริมเส้นฝั่งขวาใช้ทางด้านของนิโคล่าโบลันจาเซวิชนะครับนะแล้วก็คุมจังหวะเกมสองคนนั้นโอเล่เชเนสนะครับยืนกับทางด้านของชีคคอนตี้และก็ริมเส้นฝั่งซ้ายใช้อาเรียนเกเรโร มิดฟิลด์ตัวรุกหนึ่งคนนะครับใช้อันโตนิโอมาเคซาโนนะครับในขณะที่กองหน้าสองคนนั้นโจนาธานโอคิตะนะครับยืนกับทางด้านของโตชินไอเยกุนอ่าก็ถือว่า เกือบเกือบ full team เลยทีเดียวนะไปดูฟอร์มหลังทั้งสองทีมสักเล็กน้อยแล้วกันครับอ่าไปดูฟอร์มหลังของเจ้าบ้านอาร์เซนอลก่อนนะครับอาร์เซนอลเนี่ย หกเกมหลังเนี่ยชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับอ่าถือว่าใช้ได้นะครับถือว่าใช้ได้ทีเดียวอย่างเกมล่าสุดเนี่ยเล่นในลีกเขาก็เปิดบ้านถล่มนอตติงแฮมฟอเรสต์มาถึงห้าประตูต่อศูนย์นะดีเลยทีเดียวนะครับแต่ว่ามันจะมีนัดล่าสุดในยูโรปาลีกแค่นั้นเองครับที่เพียงพล้ำให้กับ พี เอส วี ไอโอเพนไปสองประตูต่อศูนย์นะครับอ่ามันเลยมันเลยมีผลต่อการเข้ารอบเล็กๆตรงที่แบบว่าอ่า พี เอส วี เนี่ยได้ ได้ head to head ไปนะครับได้ head to head ที่ดีไปนะครับแต่ก็แต้มอาร์เซนอลยัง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 ล่วงหน้ากว่ากันสองคะแนนหนักก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดูว่าจะจะอาร์เซนอลจะทำได้ได้ ได้ดีขนาดไหนในนัดนี้นะครับอ่าไปดูหกเกมหลังของทางด้าน เอฟ ซี ซูริกกันบ้างครับ เอฟ ซี ซูริกหกเกมหลังชนะสองเสมอสองแพ้สองนะครับก็ถือว่ากลางๆนะกลางๆเกมล่าสุดในลีกเขาก็บุกไปชนะซียงมาได้นะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะในเกมนี้ของสวิตเซอร์แลนด์ของเขาเองนะครับ คู่นี้พบเจอกันมาหนึ่งครั้งนะครับในเลกแรกอาร์เซนอลก็บุกเอาไปเอาชนะได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับก็ถือว่าอาร์เซนอลทำผลงานได้ค่อนข้างดีกว่านะครับค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะไปดูแฮนดี้แคปกันดีกว่าครับคู่นี้ครับแฮนดี้แคปอาร์เซนอลต่อโหดเลยทีเดียวนะครับสองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับอ่าถือว่าต่อเยอะเลยทีเดียวนะครับอ่าต่อเยอะเลยทีเดียวก็ ถ้าเห็นราคานะตอนแรกก็บอกว่าน่าลองทีเดียวนะครับแต่ว่าไปดูความน่าจะเป็นของกลุ่มเนี้ย เอฟ ซี ซูริกเนี่ยตกรอบไปแล้วนะครับมีแค่สามคะแนนนะครับไม่ไม่น่าจะมีผลแล้วนะแต่อาร์เซนอลเนี่ยมันมีผลตรงที่ความคำว่าแชมป์กลุ่มนั่นเองนะครับก็เลย ดูว่าอาร์เซนอลยิงสองลูกเสียหูหนึ่งยิงสามกินเต็ม โอ้โหก็ดูยากนะดูยากนะแต่เฮียยังเชื่อใจในอาร์เซนอลนะครับกลั้นใจต่ออาร์เซนอลไปแล้วกันครับเชื่อว่าอาร์เซนอลสองลูกมีแน่นอนนะครับและก็ถ้าลูกแรกลูกสองมาเร็วเนี่ยไหลได้นะครับมีโอกาสไหลสูงนะคู่นี้ขอฝากไว้ที่อาร์เซนอลนะครับถล่มชนะ เอฟ ซี ซูริกได้แน่นอนนะครับไปดูคู่สุดท้ายสำหรับค่ำคืนนี้กันครับเป็นคู่ของโรม่านะครับพบกับลูโดโกเลสนะครับผมคู่นี้ตอนตีสามตรงเช่นเดียวกันนะครับผมอ่า ไปดู line up ทั้งสองทีมสักเล็กน้อยแล้วกันครับโรม่ายังใช้ สาม ห้า สอง ครับเหนียวแน่นทีเดียวนะครับลูกทีมของโจเซ่มูรินโญ่นะครับผู้รักษาประตูใช้ลุยปาติซิโออยู่นะครับในขณะที่กองหลังสามคนนั้นยังใช้เจียลูก้ามันชินี่นะครับยืนกับคิสสมอริงและก็อีกหนึ่งคนเป็นโรเจอร์ซิลวานะครับ ขึ้นมาที่มิดฟิลด์ห้าคนกันบ้างครับริมเส้นฝั่งขวานะครับใช้ทางด้านของลิคาสตอฟนะครับในขณะที่คุมจังหวะเกมสามคนนั้นไบอันคิสซันเต้นะครับลอเรนโซเปเยกินีและก็อีกหนึ่งคนนั้นเป็นโมฮัมเหม็ดกามาล่านะครับผมอ่าริมเส้นฝั่งซ้ายใช้นิโคล่าเซลอฟสกี้ กองหน้าสองคนนะครับวันนี้ใช้หน้าคู่นะแทมมี่อับบราฮัมนะครับยืนกับทางด้านของนิโคโลซานิโอโลนะครับถือว่าชุดใหญ่ชุดใหญ่เลยเหมือนกันนะครับอ่าชุดใหญ่เลยทีเดียวนะไปดู line up ของทางฝั่งลูโดโกเลสกันบ้างนะครับผู้รักษาประตูใช้เซอร์จิโอแพ็คอยู่นะครับในขณะที่กองหลังสี่คนนั้นแบ็คขวานะครับใช้ทางด้านของ อัลลาคอนซิลี่นะครับผมในขณะที่เซนเตอร์สองคนนั้นโอลิเย่เวอร์ดอนยืนกับอันทอนเนยาคอฟในขณะที่แบ็คซ้ายใช้ซิซินโย ขึ้นมาที่มิดฟิลด์กันบ้างครับมิดฟิลด์คุมจังหวะเกมสองคนนะครับจาคุบเพอร์ออโตสกี้นะครับยืนกับทางด้านของเปโตเบนินโย อ่ามิดฟิลด์ทั้งสามคนครับริมเส้นฝั่งขวาใช้ทางด้านของเบอร์นาร์ดเทคเพเตนะครับริมเส้นฝั่งซ้ายและใช้ทางด้านของ ริก ลีมามอเลสนะครับในขณะที่เพย์เมเกอร์นั้นใช้ทางด้านของคาดิโอโอลิเวล่าโซซ่านะครับหน้าเป้ายังใช้อีกอร์โรดิเกสอยู่นะครับผมอ่าก็ถือว่า ตัวผู้เล่น full team นะอ่า full team เลยทีเดียวนะสำหรับลูโดโกเลสนะครับ ไปดูฟอร์มหลังๆทั้งสองทีมสักเล็กน้อยแล้วกันครับไปดูฟอร์มหลังของเจ้าบ้านโรม่าก่อนเลยแล้วกันครับโรม่าอ่าหกอ่าเกมหลังๆเนี่ยหกเกมหลังสุดของโรม่าเนี่ยเขาก็ชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับผมถือว่า ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับเกมล่าสุดเนี่ยก็เล่นเกมลีกก็บุกไปชนะเวโรนามาได้สามประตูต่อหนึ่งนะครับในขณะที่ยูโรปาลีกในนัดก่อนหน้านั้นเนี่ยก็บุกไปเอาชนะ เอช เจ เค เฮลซิงกิมาสองประตูต่อหนึ่งนะครับถือว่าเหนียวแน่นเหมือนเดิมนะครับผม ฟอร์มของโรม่านะ อ่ะไปดูหกเกมหลังของทางด้านลูโดโกเลสกันบ้างนะครับหกเกมหลังของลูโดโกเลสเนี่ย สุดยอดเลยทีเดียวนะโอ้น่าสนใจนะครับชนะห้าแพ้หนึ่งนะครับอ่าถือว่าถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับและเกมที่แพ้เนี่ยก็คือเกมที่แพ้ อ่าเรียลเบติสนั่นเองนะครับในยูโรปาลีกเนี่ยแต่ว่าในเกมลีกของเขาเนี่ย โอ้โหชนะมาน่าสนใจมากครับชนะมา รวดเลยทีเดียวนะโอ้โหอ่ะคู่นี้พบเจอกันมาในเลกแรกเนี่ยทำผลงานได้สุดเซอร์ไพรส์เลยทีเดียวนะครับลูโดโกเลสนะชนะโรม่ามาได้เลยนะครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับทำให้ทีมตัวเองนะ่ะมาลุ้น ผ่านเข้ารอบได้เลยนะอืมเพราะทำแต้มเนี่ยมาทาบโรม่าแล้วนะครับถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับคู่นี้แฮนดิแคปนะครับอยู่ที่เจ้าบ้านโรม่าต่อที่ลูกครึ่งนะครับถือว่าต่อเยอะเลยทีเดียวเหมือนกันนะอ่าแต่ก็ทั้งหมดทั้งมวลครับโรม่าต้องรวบรวมพลังแล้วกันนะครับเพื่อที่จะ ยิงถล่มเอาชนะลูโดโกเลสและก็ลุ้นผ่านเข้ารอบให้ได้นะครับ คู่นี้เฮียผมมองงี้แล้วกันครับว่าโรม่า มาครับนะคู่นี้โรม่าน่าจะมานะนัดนี้นะทีมนี้ลูกครึ่งไม่น่าเกินปัญหาสำหรับโรม่านะครับอาจจะมีเสียวๆเล็กๆน้อยเล็กๆน้อยๆนะแต่ก็ยังเชื่อว่าโรม่าชนะได้นะครับเกมในบ้านนะประกอบกับหลังๆเนี่ยเล่นดีขึ้นมาเยอะแล้วแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่น่าจะพลาดนะครับไม่เหมือนนัดแรกนะนัดแรกที่พ่ายแพ้กับลูโดโกเลสเนี่ยก็ยังเป็นเกมแรกของของของถ้วยนี้นะอาจจะยังไม่ลงตัวนะแต่ตอนนี้โรม่าดีขึ้นมาเรื่อยๆแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นคู่ที่สี่คู่สุดท้ายในค่ำคืนนี้ครับเฮียฝากไปที่โรม่าเจ้าบ้านนะครับในราคาลูกครึ่งนะอ่า อ่ะสี่คู่นะครับครบถ้วนจบกระบวนการนะครับเดี๋ยวเฮียมาสรุปเล็กน้อยแล้วกันนะครับว่าสี่คู่นี้มีคู่ไหนกันบ้างและคู่ไหนที่เฮียฝากให้เพื่อนๆติดตามกันบ้างนะครับคู่แรกนะครับเรอัลโซซิดัดพบกับแมนยูนะครับคู่นี้แมนยูทีมเยือนต่อปอนะครับต่อไปที่แมนยูได้เลยแล้วกันนะครับแมนยูบุกมาชนะได้แน่นอนนะครับ คู่ที่สองเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมนะครับพบกับลาซิโอนะครับคู่นี้ราคาเสมอเสมอเฮียขอมองไปที่ทีมเยือนลาซิโอนะครับลาซิโอไม่แพ้นะและมีโอกาสบุกมาชนะค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับอ่ะสองคู่หลังไปดูกันบ้างครับสองคู่หลังในตอนตีสามครับอาร์เซนอลนะครับพบกับ เอฟ ซี ซูริกนะครับคู่นี้อาร์เซนอลต่อสองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับผมหรืออาจจะไหลไปสองลูกครึ่งก็แล้วแต่อยู่ที่ราคาที่เพื่อนๆเจอนะครับอาร์เซนอลถล่มชนะได้แน่นอนนะครับคู่นี้ฝากไว้เลยครับอาร์เซนอลค่อนข้างเด็ดดวงเลยทีเดียวนะครับในขณะที่คู่สุดท้ายนะครับโรม่าพบกับลูโดโกเลสนะครับคู่นี้โรม่าต่อลูกครึ่งก็ยังซื้อใจโรม่าอยู่นะครับว่ามั่นใจว่าโรม่าสามารถถล่มเอาชนะได้แน่นอนนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามนะครับเฮียหมาพาล้มโต๊ะนะครับในทัศนฟุตบอลดีๆในทุกๆวันนะครับมีมาฝากเรื่อยๆนะครับฝากเพื่อนๆติดตามไว้ได้เลยนะครับจะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับอ่ะและพบกันใหม่ในทุกๆวันแล้วกันนะครับผมวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
Wow.